จอแล้ว เจอแล้ว
ทำไมเกิดตรงนี้อะ
เจอแล้วสองตัวนี่แหละสามตัว นั่นแหละกูเจอแล้วไอ้สัตว์ เป็นไงกูบอกแล้วไอ้เหี้ยกูเล่นอยู่เมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยไปดิ เออเดี๋ยวคุมกันมือ
เอา snipe ไปเหรอ
เออเออ เดี๋ยวยิงสไลด์มาก่อนยิงสไลด์มาก่อนไอ้สัตว์ กูจะเอาให้หงายเลย
ฝั่งนู้นเหรอ
เออมันเล่นอยู่ตรงนี้เล่นอยู่นี้เล่นอยู่ขอบถนนเห็นไหมเห็นต้นต้นไม้ปะ เห็นปะเห็นต้นต้นไม้ปะ
ดีอ่ะ
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
แป๊บนึง
เรียบร้อยดิ
ขอดูนะ
เฮ้ยมันอยู่หลังโล่เว้ย ไม่ตายเฮีย
ตรงจุดเกิดเลยเหรอพี่พี่เบียร์
ตรงหลังโล่ตรงต้นไม้หลังโล่อะ
ตรงไหน
ไว้กลางถนนก็มีไว้กลางถนนก็มี
อ๋อ
หลังโล่หลังโล่ข้างหน้าเนี่ย เห็นปะแม่นดิปะวะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นปะเออนั่นแหละที่มันโดดๆอยู่นะ
ยิงเลย
ยิงไม่ได้เดี๋ยวต้นไม้บัง
เดี๋ยวมาแป๊บเดียว
เดี๋ยวยิงตรงกลางก่อนยิงตรงกลางก่อน ตรงกลางไม่ตั้งโล่สองด้านเลยนี่หว่า หึอะไรอ่ะวีเอสเหรอ
อุ้ยพีเอส
มึงโดนเหรอ มึงตายปะเนี่ย
โดนอาจจะตาย มันแม่นจังวะ สองนัดโดนผมสองนัดเลย เดี๋ยวเข้าไป
หลังเข้ากูปะเนี่ย
เดี๋ยวมึงเข้าไป วีเอสมันอยู่ตรงนั้นน่ะบ้านตำรวจอะ
นี่ไงตายไปเด็กหนึ่ง <laughs> มีใครจะมาวิ่งลูดกูปะวะเนี่ย อุ้ย
อะไร
อุ้ย อุ้ยไอ้สัตว์ มีคนยิงกู
วีเอสอ่ะ
เอ ดับเบิลยู อยู่ไหนสัตว์ เฮ้ยเลือดหมดเลย ไหนวะ
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นมันว่ะ ยิงกูจังเลย โปมองวะเนี่ย
คนมันเยอะ
นี่ไงฝัด ไม่ล่วงวะ
อันนี้พี่เบียร์ยิงนะ
เออมึงมึงอินไว้มาดิอินไว้มาดิ
เอาสไนด์อะไรไปเล่นเนี่ย
เอบิว อ้อฟัก
ลองดูเข้าหลังอ่ะ
โดนไปสามรอบแล้วเนาะ ไอ้พวกเกย์สัตว์ข้างหลังกู
แล้วไหนบอกจะเข้าจะมากดสไนแม็กสไนให้เนี่ย
กดมาแล้ว
กดมากี่แม็ก
ของคนอื่นกดมาให้
อ๋อ
อืม
เมื่อกี้เหมือน เอ ดับเบิลยู ข้างหลังเลยอะ
ก็ใช่ในข้างหลังกู กูเจอ วี เอ แล้ว มึงโดนไอ้ฝัด คุ้มกันหลังดิ โอ้โหแหลกแหลกแหลกคุ้มกันหลังดิเอบิวอยู่หลังกู
ตัวเลย
เดี๋ยวเอาเอาวีเข้าไปได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้ คนเยอะมากเลย
ผมว่ากลดีกว่านะ
เอาเอาเหอะปืนไม่สำคัญหรอก
ไม่ใช่เราก็ช่วยยิงได้ไงสไนหลายคนมันยิงได้
สไนอยู่ข้างหลังเว้ย
โอเคเดี๋ยวเกิดหลังปากที
ล่วงเดเฮียไม่ล่วงอีกว่า
ตรงไหนพี่เบียร์
เนี่ยตรงตรงตรงบังเกอร์เหล็กอ่ะโอ้แม่งยิงกู แทบปิวอ่ะ
มันก็เล็กไหนวะ
เนี่ย
ผมอ้อมหลังไม่เจอใครเลย
เนี่ยเนี่ย มึงเห็นข้างๆกูด้านขวาป่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ fuck you bitch หุ้ย มันตายวะ
เล่น เล่นผ่านทวิตป่ะน่ะ
ไม่ผ่าน ว่าไม่โดน นี่ไงสัตว์ดิจิตอลไอ้สัตว์ตายไปดิ
ตายแล้วข้างหลัง
เฮ้ยโอ้โหแม่งหลบได้ว่ะ นั่นไงตายไปดิสัตว์สนายเหรอ ฮ่าฮ่า อาคลิปวิดีโออยู่ ไอพีเอสมาแจ้กูมา มาเอาให้ล่วงเลย
ข้างหลังตายแล้วพี่เบียร์
นั่นโดนอีกดอกดิว่า เอบิวข้างหลังยังไม่ตายนะ ไอ้สไนสไนเอฟไออาร์เก้าสามตายแล้ว
นี่ไปกันกี่คนเนี่ย
สอง
เย็ดเคเล่นเหมือนไปสิบกว่าคนเลย
เซิร์ฟ เซิร์ฟสิบเอ็ดเซิร์ฟสิบเอ็ด
สไน เอ ดับเบิลยู ตรงป่าอยู่
ตรงนี้อยู่ตรงนี้เข้ามาเข้ามาแอดดี้นิกอะเดี๋ยวว่า
พี่พี่เอาแคน เอส เอ็ม สถีไป
กูอยู่ จีเอสไง
อยู่ข้างหน้านิกเลยอยู่ข้างหน้านิกเลยหินก้อนหน้า
เออนั่นแหละสอยมันสักทีเด้
แป๊บนึงอัดยาก่อนเมื่อกี้โดนแม่งยิงหน้ามืดเลย
เกิดป่าพีดีอ่ะไม่รู้ว่าเข้าไปชาร์จได้ป่ะ เซิร์ฟอะไรนะสามเอ็ด
เออล่วงไปดิ <laughs> ไอ้สัส
พี่เบียร์ยิงตัวหน่อยร่วงดิ
ล่วงไปสี่แล้วมั้งเนี่ย
เซิร์ฟ
ยู เอส สิบเอ็ด
เข้าแล้วโอ้โหย จะบ้าไปไหนเนี่ยโมชิ
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวนี้กูจับแต่สไนฝาดมึงเข้ามากูยิงให้ล่วงเลย
เป็นไงกลับมาเล่นเซิร์ฟแท้สนุกไหม
เออไอ้เหี้ยอย่าพูดอย่างนั้น
มันดิสต่อไม่รู้พี่เบียร์
เฮ้ยสไนข้างหน้าเต็มเลยฟิลฟิลกูยิงตายเต็มเลย สองก็บอกได้มั้ง
โอเค
คือเต็มแล้วก็มี
เดี๋ยวไปรูทให้
เอ็ม ไอ อยู่ทางขวา
เดี๋ยวไปรูทเสร็จดิสเลยนะ
เออมึงรู้เลยรู้เลย
<laughs>
มีสไนอยู่น่าจะมีลูกหลายลูก
พี่เบียร์เอ ดับเบิลยู แม่งดิสว่ะ
ไอ้ฝาดไอ้ปอด เมื่อกี้กูยังไม่เห็นมันเลย
เกิดแล้วนะโหลดเต็มแล้ว
ผมวิ่งมาหินมันอะมันไปไหนแล้วไม่รู้
มึงมาเก็บของก่อนมามา ไอ เอ็ม ไอ อยู่เนี่ย ไอ เอ็ม ไอ แล้วก็มี อาร์ เก้าสามอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มี เฮ้ยเอ้ยมีคนมาลูด เดี๋ยววะ เฮ้ยโอ้โหโดน วี เอส แจ็คอะตายเลย เฮ้ยมันมีตรงคนตรงศพกูอะ
ไม่เห็นศพพี่เบียร์ว่ะ
หนึ่งหลอดวิ่งหมด
ชิบหายแล้ว
ใครหัวเราะวะตายเลย วิสไนสาม